เมืองไม่ใหญ่ผู้คนจิตใจงามล้น แยกออกจากเมืองอุบล มีพระมงคลมิ่งเมืองงามเด่น เล่าขานสารต่อขอพรกราบไหว้สดใสร่มเย็น สืบทอดลูกหลานไม่เคยเว้น องค์พระใหญ่เป็นศูนย์รวมศรัทธา เมืองนี้ชื่อเขาลือนามอำนาจเจริญ เมืองแห่งคนดีขอชาญเที่ยวแสนเพลิดเพลินเขาทำล้ำค่า ผ้าลืออำนาจไฟไหมมัดมีพันปีเสมา งามปทุมราชวงศา พระเหลาพนาเลิศลาอีสาน ลง เสน่ห์เสนางตะวันอ้อมข้าว หอมข้าวเมา หอมถิ่นหอมดินดอกจาน พร้อมเพรียงเป็นหนึ่งกลุ่มสตรีที่หัวตะพานชายโค้งสุดสวยตระการเที่ยวชานุมานยิ้มให้ตะวัน งามล้ำปานวาดอำนาจเจริญเมืองฟ้า ธรรมเกษตรเขตพัฒนาปรัชญาพอเพียงร้อยเรียงใจมัน ชาวเมืองอำนาจสร้างเมืองอำนาจเป็นเมืองสวรรค์คือหนึ่งเมืองในฝัน ด้วยรักผูกพันอำนาจเจริญ ลง เสน่ห์เสนางตะวันอ้อมข้าว หอมข้าวเมา หอมถิ่นหอมดินดอกจาน พร้อมเพรียงเป็นหนึ่ง กลุ่มสตรีที่หัวตะพาน ชายโค้งสุดสวยตระการ เที่ยวชานุมาน ยิ้มให้ตะวัน
ผมดีใจมากครับ เพราะผม กำลังจะติดหนี้ ซึ่ง มันหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง ผมก็เลยสมัครใจที่จะมาเรียนรู้เพิ่ม เพื่อจะได้ไม่เป็นกบนอกกะลาของตนเอง
ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคิดเลยว่าจะมีโครงการนี้เข้ามาที่อำเภอปทุมราชวงศาหายากมากที่ความเจริญแบบนี้จะเข้ามาความรู้เหล่านี้มาให้พวกเรา คิดว่าจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดมากที่สุดเลยครับ อย่างน้อยก็เป็นการช่วยพัฒนาให้บ้านเมืองเราได้มีอยู่มีกินมีใช้กันครับ
เกิดมาไม่เคยเห็นครั้งนี้ในชีวิตแม่ แม่ภูมิใจมากค่ะ ดีใจมากค่ะที่พระราชทาน ครั้งแรกในชีวิตได้เห็นความเจริญที่พัฒนาที่พระองค์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อประชาชน
สนุกครับ และก็ได้ความรู้ด้วย โคกหนองนาเป็นโครงการที่ดี ที่สุดของผม และก็ครั้งแรกของผมในชีวิตด้วย ผมรักในหลวงนะครับ ขอขอบคุณที่ทำโครงการ โคกหนองนาอารยเกษตรครับ